อือหือเศษเงินชุดนี้รับไปเกินครึ่งแสน ใครจะไปคิดว่าเศษเงินกองๆแบบนี้มีมูลค่าเยอะขนาดนี้ วันนี้ลูกค้านำเศษเงินเครื่องประดับเงินมาทั้งกองเลยครับ เยอะจนต้องแบ่งหลอมออกเป็น 3 ชุดกันเลยทีเดียว นี่นะครับขั้นตอนการหลอม พอหลอมเสร็จก็จะเอาแต่ละชุดมาชั่ง แล้วไปเช็คเปอร์เซ็นต์กันแบบละเอียดครับ ราคาเงินณวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ กิโลกรัมละ 53,300 บาท ชุดที่ 1 เปอร์เซ็นต์เงิน 91% ได้ราคากรัมละ 43 บาท รับไป 15,270 บาท ชุดที่ 2 เปอร์เซ็นต์เงิน 95.1% ได้ราคากรัมละ 45 บาท รับไป 19,338 บาท ชุดที่ 3 เปอร์เซ็นต์เงิน 84% ราคากรัมละ 40 บาท รับไปทั้งหมด 29,208 บาทรวมทั้งหมดเป็น
Wow.
63,816 บาท แบบจ่ายสดให้ทันทีครับ ใครมีเศษเงินลองเอามาเช็คมาหลอมเช็คเปอร์เซ็นต์กันได้นะครับ
Wow.
อาจได้หลายหมื่นแบบนี้ก็ได้ครับ